สำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ มีใส่คือสีส้มอิฐนะคะ จะเป็นออกส้มนะคะ ออกอมส้มอมน้ำตาลนะคะ จะไม่ได้ส้มสดนะคะ จะไม่ใช่ส้มสดนะ รุ่นนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เป็นงานลูกไม้เนื้อคอตตอนนะ มีถึงไซส์ สี่สิบหก เลยค่ะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ ใครรับสีชมพูสามารถแจ้งได้เลย ให้ดูงานผ้าใกล้ๆก่อน อะไรนะคะ ยกขาวให้ดูหน่อยได้เลยนะคะ นี่นะคะ สีขาวนะคะ สีขาวอาจจะมองไม่ชัด ต้องบอกตรงๆว่ามองไม่ค่อยชัด เพราะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่เอ่อสะท้อนแสงมากนะคะ แต่ว่างานจริงก็คือขาวนะคะ ขาวเลยจะไม่มีความอมครีม off-white ไม่นะ คือขาวเลยนะคะ แต่ไม่ได้ขาวสว่างมากขนาดนั้นนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ มีขาว มีอันนี้เป็นฟ้าอมเทานะคะ จะไม่ใช่ฟ้าแบบฟ้าสดนะคะ เป็นฟ้าอมเทา เป็นฟ้าอ่อนๆนะคะ มีความอมเทาแล้วก็ประกายฟ้าอยู่ในตัวนะ ออกไปทางฟ้าอมเทานะคะ แล้วก็สีชมพูเป็นชมพูอ่อนนะคะ เป็นชมพูอ่อน ส่วนตัวนี้สีน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวที่เราใส่นั่นก็คือสีส้มอิฐนั่นเองนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าใส่กับสีชมพูจะเข้ากับผ้าถุงเลยนะคะ นี่ใส่กับสีชมพูคือเข้ากับผ้าถุงเลย เดี๋ยวลองใส่สีชมพูให้ดูนะคะ คูกะปินะคะ เข้ากับผ้าถุงเลยนะคะ ใครเอาผ้าถุงสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ เดี๋ยวดาจะผ่านรุ่นนี้แล้วนะ ชอช้างหอหีบศูนย์หนึ่งนะคะ ชอช้างหอหีบศูนย์หนึ่งค่ะ